อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ปานาอา เอฟ ซี แม่ครัวสุขูสุคนเนาะค่ะพี่น้องนะ สวัสดีปีใหม่ไทยเนาะค่ะพี่น้อง สวัสดีปีใหม่ไทยเนาะค่ะ สำหรับปีนี้ เป็นพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ วันนี้ มาร่วมกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ร่วมกันทำบุญ อ่ะ ปีใหม่ แล้วสงกรานต์ผู้ลังคนก็ว่าเป็นปีใหม่ไทยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ ให้ เอฟ ซี ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ให้อาจารย์ให้เซียนให้สำนักทุกท่าน อ่ะสุขภาพแข็งแรง เนาะค่ะ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ขอให้ร่ำรวยน้ำใจ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง จิตใจบริสุทธิ์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผู้ใดกะ ทำบุญทำทานไปแล้วคันทำทานนี่คันเฮาจิตใจบ่บริสุทธิ์กับบ่ได้บุญเด้อพี่น้องเด้อ อยากเฮ็ดจังเฮ็ดอยากทำได้ทำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเฮ็ดบุญแล้วก็มีบันไดแก้วได้ไต่เด้อพี่น้องเด้อ ยายแม่ครัวสิไปหัดแหล่อยู่ดอก <laughs> เอา ได้สร้างน้ำทำบุญไว้ก็มีบันไดทองบันไดแก้วไต่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่าผู้ร่วมบุญกับแม่ครัวกะขอบุญขอบคุณทุกทุกท่าน บ่ว่าอยู่แห่งหนตำบลใด ที่ได้ร่วมบุญน้ำกันเพราะว่าซุมื้อเป็นเทคโนโลยีคือโทรศัพท์คุยกันได้ ฝากกันได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ใครจะมาร่วมบุญยังท่านเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง ห้าโทรเข้ามาเลยค่ะพี่น้อง โทรเข้ามาร่วมบุญน้ำแม่ครัวก็คือ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง ห้า อ่ะใครอยากฝากบุญฝากอืมร่วมบุญน้ำแม่ครัวก็เชิญได้เด้อค่ะ อ่า เบอร์โทรโทรเข้ามาได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ โทรเข้ามาได้นี่คือการร่วมบุญกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา คลิปนี้ คนลังคนก็สิถ่าเนาะพี่น้องเนาะ ถ่าว่าแม่ครัวปันไดสิอ่าสรุปคลิป มื้ออื่นแล้วบุญแล้วพี่น้อง มื้ออื่นเด้อแม่ครัวจังสิสรุปคลิปให้บนล่างเป็นจังไดมาจังไดมื้ออื่นค่ะพี่น้อง พรุ่งนี้ละกาเซียนปาติวเพิ่นสิเน้นให้เน้นบนให้ หน่อยๆคู่เพิ่นบอกว่าบอก เอฟ ซี รอแน่เด้อแม่ครัวว่าซั่นเพิ่นว่า เอารอเด้อพี่น้องเฮาเด้อ สำหรับเซียนปาติว เพิ่นว่าเพิ่นสิเน้นบนให้ ชนสิจัดให้หน่อยๆคู่เพิ่นว่า เอาคลิปนี้สิไปตามของไผ ลุงใหญ่ไทยสกลตะกอนนั่นแม่ครัวลงลุงใหญ่แนวทางของเพิ่นกันน่าสนใจน่าติดตามมากเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเป็นแนวทางที่เดินดีเพิ่นก็มาหยุดพักอยู่ช่วงหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอารอบนี้กลับมาแล้วลุงใหญ่ไทยสกลไปเบิ่งตัวเลขของลุงใหญ่พร้อมๆกันค่ะพี่น้อง ค่ะมาเบิ่งตัวเลขของลุงใหญ่ ลุงใหญ่ฝากตัวเลขมาติดล่างสิบหกเมษายนหกแปด สามกับหนึ่งอ้าว มาแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ครัวสิเขียนให้ตัวใหญ่ๆเด้อ วันที่สิบหกเมษายน สำหรับข้อห้าน้อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับข้อห้าน้อย ผู้ใด อยากได้ เลข เลข เลขติดล่าง ผู้ใดอยากได้จับจ่ายใส่สอยเงินทุกวัน เข้ามาที่ห้องแม่ครัวเด้อค่ะ มีหวยหุ้นทุกชนิด เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มีหวยหุ้นทุกชนิด อ่า ห้าน้อยแม่ครัวแตกทุกมือ แตกทุกมือเข่าทุกมือตรงทั้งตัวเจาะทั้งตัวรูดเอาใครอยากเข้าในกลุ่มแม่ครัวกับศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง ห้าทักเขามาสักก่อนเด้อพี่น้องเด้อทักเขามาหาแม่ครัวก่อนเดี๋ยวแม่ครัวกะสิอ่ะเอาเขากลุ่มได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะทักเขามาเบอร์ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง ห้านี่คือเบอร์แม่ครัวทักกันเขามาได้เนาะอยากเขาในบ้านแม่ครัวอยากเขาในกลุ่มแม่ครัวเขามาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อขึ้นบนถือว่าผิดลุงไงว่าสองตัวมาตัวเอาไผมีหลักสิบหลักหน่วยเอามาติดได้สำหรับลุงใหญ่ปล่อยมาแล้วกลับมาแล้วลุงใหญ่ไทยสกลวันที่สิบหกเมษายนมาเด้อผู้ใดจะมาร่วมบุญนำแม่ครัวมือนี้แม่ครัวมีต้นเงินจะไปร่วมบุญกับปูสี่ศูนย์เนาะค่ะจะไปเฮ็ดบุญที่วัดปูสี่ศูนย์เด้อค่ะต้นเงินต้นนี้ต้นเงินต้นนี้จะไปเฮ็ดบุญอ่ะสร้างศาลาซอยปูสี่ศูนย์เด้อค่ะพี่น้องเด้อท่านใดอยากจะร่วมบุญกับเรายังไม่สายเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะว่าแม่ครัวสิลงไปตอนบ่ายอ่าประมาณบ่ายสามหรือสี่โมงแลงจังสิบ่แดดแต่ว่ามื้อนี้เป็นอากาศครึมๆอยู่เด้มื้อนี้เป็นอากาศครึมๆเนาะอ่ะใครอยากร่วมบุญผู้ละสิบบาทยี่สิบบาทยี่สิบบาทยังบ่สายเด้อค่ะพี่น้องเด้อโทรมาร่วมบุญได้ค่ะศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง ห้านี่คือเบอร์โทรแม่ครัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาโทรมาได้โอนได้แป๊บเดียวได้เสียบต้นน้ำมูเด้อค่ะพี่น้องเด้ออ่ะสาธุผู้ร่วมบุญมาแล้วเนาะค่ะเอามาเบิ่งตัวเลขของลุงใหญ่ไทยสกลเนาะนี่ค่ะตัวเลขของลุงใหญ่ไทยสกลล่างอย่างเดียวขึ้นบนถือว่าผิดสองตัวมาตัวไผมีหลักสิบหลักหน่วยเอามาจับของลุงใหญ่ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อเลขติดล่างเพิ่นว่าเด่นสามกับหนึ่งอ่ะแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้องสำหรับตัวเลขของลุงใหญ่ไทยสกลอ่าอ่าขอแจกข่าวหน่อยเด้อ ขอแก้ข่าวให้แม่กลุ่มภาวะในเด้อ พี่น้อง อ่า แม่กลุ่มภาวะว่าว่างหลักสิบบนผิดตัวหนึ่งแต่ก่อนกี่เป็นเลขหกบานเพิ่นบอกว่าให้เอาใส่หน่วย แปดสองสี่ห้าสาม กลับมาเป็น สามสามสามเจ็ดสาม ห้าเด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอไว้สำหรับของแม่กลุ่มภาวะบนอย่างเดียว อันนี้บานนี้ อันนี้เป็นของลุงใหญ่ไทยสกลเด้อค่ะพี่น้องเด้อเลขติดล่างเด่นสามกับหนึ่งอ่ะแคปหน้าจอกันไว้สำหรับตัวเลขทุกตัวก็อย่าลืมว่าเป็นแค่แนวทางให้พิจารณาก่อนลงทุน มักชอบคลิปนี้คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์นะเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พ่อได้แม่ครัวได้มีหมูเบาเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่ะพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ